สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา หลังจากที่มีภาพหลุดให้ลุ้นกันตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ล่าสุด Tesla Model สาม รุ่นปรับโฉม Minorchange ภายใต้โครงการ Project Highland ก็ได้เวลาเปิดผ้าคลุมเผยโฉมออกสู่สายตาชาวโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นับเป็นการปรับโฉมครั้งแรกในรอบ หก ปี นับตั้งแต่มีการเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับ Tesla Model สาม รุ่นปรับโฉม Minorchange จะได้รับการปรับดีไซน์ภายนอก โดยที่ด้านหน้าจะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบทึบดีไซน์ใหม่ ที่ถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และมีเส้นสายที่ดูเรียบหรูมากขึ้น และยังมีชุดไฟหน้า แอล อี ดี ที่ถูกออกแบบใหม่ให้เรียวขึ้น ส่วนด้านท้ายจะมาพร้อมกับชุดไฟท้ายใหม่ทรง C-shape ฝังเข้ากับบานฝาท้าย ซึ่งจะมีการติดสัญลักษณ์ Tesla แทนโลโก้แบบเดิม นอกจากนี้ในแต่ละรุ่นย่อยจะได้รับการอัปเกรดลวดลายของล้อ รวมไปถึงดีไซน์ฝาครอบล้อใหม่ เพื่อลดการหมุนเวียนของอากาศด้วยเช่นกันครับ และสำหรับไฮไลท์ความเปลี่ยนแปลงเบื้องต้นของ Tesla Model สาม รุ่นปรับโฉม Minorchange ที่มีการปรับดีไซน์และเพิ่มอุปกรณ์จะมีดังนี้ครับ ได้แก่ปรับดีไซน์ด้านหน้า ด้านหลัง และเปลี่ยนล้ออัลลอยลายใหม่ เปลี่ยนกระจกมองข้างเป็นแบบ acoustic glass เปลี่ยนโลโก้ด้านหลังเป็นแบบอักษร Tesla เปลี่ยนการควบคุมไฟเลี้ยวไปอยู่ที่พวงมาลัย เพิ่มไฟ Ambient Light เพิ่มหน้าจอควบคุมหลังบริเวณคอนโซลกลางขนาด แปด นิ้ว เพิ่มที่วางแขนด้านหลัง และช่องวางแก้วน้ำจำนวน สอง ตำแหน่ง เพิ่มพนักพิงศีรษะด้านหลัง ตำแหน่งตรงกลาง และอัปเกรดชุดเครื่องเสียงใหม่ โดยที่ตัวรถจะมีขนาดและมิติตัวถังที่มีความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถ หนึ่งร้อยสามสิบแปด มิล พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด และ สิบเก้า นิ้วตามเกรดรุ่น และในด้านขุมพลังเบื้องต้นก็จะมีเลือกสองรูปแบบครับ ได้แก่รุ่นมอเตอร์เดี่ยวที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวที่ล้อคู่หลัง โดยจะให้พละกำลัง สามร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่มีความจุ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาว รองรับการชาร์จด้วยกระแสสลับ เอ ซี สูงสุด เจ็ดจุดหก กิโลวัตต์ และรองรับด้วยการชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge สูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ โดยมีตัวเลขเคลมจากโรงงานระบุว่าจะมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา หกจุดหนึ่ง วินาที และสามารถทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมถึงจะมีระยะทางการวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสาม กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ขณะที่รุ่นมอเตอร์คู่จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวที่ล้อคู่หน้าและล้อคู่หลัง โดยจะให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเก้าสิบสาม นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ที่มีความจุ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาว รองรับการชาร์จด้วยกระแสสลับ เอ ซี สูงสุด สิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จด้วยกระแสตรง ดี ซี Fast Charge สูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ โดยจะมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา สี่จุดสี่ วินาที และทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมกับสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดต่อการชาร์จอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และสำหรับกำหนดการทำตลาดของ Tesla Model สาม รุ่นปรับโฉม Minorchange ปี สองพันยี่สิบสี่ จะเริ่มวางจำหน่ายในตลาดจีน ยุโรป และตะวันออกกลาง ในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะเปิดตัวในไทยในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ